โอ้โห
อืม
มันไม่ได้ผิดใจกันเลยมันชกเผื่อมันจะเอาเงินแสนอ่ะ
เออ
เอาเอาเงินล่อเอาเงินหลอกกันไหมมันจะได้เงินแสน คนจะมาเกิดมาเงินเราต้องเอาบุญล่อเขา พ่อแม่ต้องอธิษฐานเอาบุญเป็นฐาน
ใช่ ถ้าเรามีบุญเยอะๆเราทำบุญเยอะๆบุญก็จะมา
นี่ นี่สำคัญ
เออก็
เศรษฐีมาเกิดมันจะได้พ่อแม่เปลี่ยนชีวิตเลย
ใช่ ถ้าเรากินเหล้าเยอะๆไอ้ไอ้ปีศาจก็มาปีศาจสุรา
นี่สำคัญที่สุดเลย
อ่า
เออ
เอาจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะเออ
นี่
อืม
ฟังไปฟังมาพระยังรู้สึกไปมีเมียเลยพระอันอยู่เนี่ยพระมาจากภาคใต้
อืม อ๋อ
สึกไม่มีเมีย
โอ้แต่ก่อนแต่ก่อนผมคิดว่ามีลูกมีเต้านี่มันเอามาเลี้ยงลำบาก
บางทีไอ้ไอ้
มาพิจารณาโอ้ไม่ใช่ คนผัวเมียแต่งงานกันคู่นึงนี่นะ คนจะรอมาเกิดเป็นลูกเราเนี่ยมีอยู่หกดวงวิญญาณ มีใครพ่อกับแม่ปู่กับย่าตากับยายครึ่งโหลเลยนะ
อ่า
ครึ่งโหลนะที่จะรอมาเกิดจ้องบัตรกับลูกกับหลานน่ะ
อ่า
พุทธเราก็เลยทุกวันกลายเป็นพุทธบริษัทจำกัด
จำกัดแล้ว
เอาแค่คนสองคน
อ่า
เออ ท่านเนี่ยเอ๊ะทำไงเนี่ยเราจะเทศสอนให้เผื่อจะตายแต่กายทำลายขันเทศให้คนชาวพุทธเอาลูกหลายๆคน คนมันจะได้มีบวชพระบวชเณร
อ่า
นี่ซุมคณะเซียนพระจะได้หากินรุ่นลูกรุ่นหลานเหลนโหลนใช่ไหม
อืม
เอ้าเกจิมันได้มาเกิดมันตายไปแล้ว
อืม
หาที่เกิดไม่ได้เนาะ
หาที่เกิดไม่ได้
เออ
พุทธบริษัทจำกัด
จำกัดแค่หนึ่งแค่สอง
ถ้าเราเอาลูกหลายคนเกจิอาจารย์เป็นสมเด็จเป็นเจ้าคุณตายไปแล้วยังไม่ทันหมดกิเลสไปเกิดได้อีกพอเกิดมาเป็นเป็น พอโตขึ้นมาก็เป็นนักบวชโอ้โหลูกอาจารย์เนี่ยเป็นเจ้าคุณได้เป็นมหาได้กราบได้ไหว้เป็นเกจิขมังเวทอ้าวเดี๋ยวก็ได้ออกเรียนนี่นะพวกเรา
อ่า เล่น